สวัสดีค่ะ ชื่ออาภากรเจริญรำ ชื่อเล่นชื่อพึ่งนะคะ ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปีค่ะ ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าพี่พึ่งเองค่ะไม่มีโรคประจำตัวนะคะ แต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้คือทำงานประจำอะนะคะ แล้วก็เป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ ปวดทั้งทั้งสะบักนะคะ แล้วก็ทางขวาเนี่ยซีกขวาบางทีก็ใช้งานไม่ค่อยได้เพราะมันชามากๆนะคะ จะเกิดจากการที่เราทำงานตลอดเวลานะคะ แล้วก็ปวดเข่าด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสค่ะมาเจอผลิตภัณฑ์ตัว รีนิว ตัวนี้ค่ะ ก็ได้เห็นว่าตัวนี้ค่ะลดในเรื่องของการอักเสบนะคะ แล้วก็แถมเป็นนวัตกรรมด้วย ก็เลยเปิดใจได้ลองทานค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะพี่เพิ่งได้ลองทานประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยค่ะ ก็คือช่วงสัปดาห์แรกอะค่ะ เราจะรู้สึกว่าเราสดชื่นนะคะ แล้วก็กระปรี้กระเปร่า แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าลดอาการอักเสบของเรา แล้วก็หายปวดดีขึ้นนะคะค่ะ ก่อนหน้านี้จริงๆต้องบอกเลยค่ะว่าไปหาหมอตลอดนะคะ แล้วก็ทั้งทานยาด้วย ซึ่งยาเราก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าไม่ดีต่อต่อตับแล้วก็ไตเราถูกต้องไหมคะ แล้วก็มีการเอ่อเขาเรียกว่ากายภาพบำบัดนะคะ ก็คืออาทิตย์ละครั้งเป็นเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนเอ่อเราทำแบบนี้มาตลอดเลย มันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ดีค่ะ แล้วเลยได้มีโอกาสมาทานตัวนี้ค่ะ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราค่ะดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ก็เลยยิ่งเปิดใจแล้วก็ต่อไปก็คือจะทานไปเรื่อยๆเลยค่ะค่ะ ก็ช่วงช่วงสัปดาห์แรกอะค่ะที่ทานจริงๆตัวนี้อยากเห็นผลลัพธ์ไวอะค่ะ ก็เลยทานสองครั้งนะคะ ก็คือตอนเช้าสี่ drop แล้วก็ตอนก่อนนอนอีกสี่ drop อะค่ะ ก็เป็นทานอย่างนี้ค่ะหนึ่งสัปดาห์แล้วก็หลังจากนั้นนะคะค่อยๆมาทานตอนช่วงเช้าก็คือเอ่อสี่ drop ตอนเช้านะคะค่ะ รู้สึกว่าตัวสารสกัดนะคะ ก็คือมาจากตัวขมิ้นนะคะ แล้วก็กำยานมันเข้มข้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเข้าไปข้างในร่างกายเราเลยค่ะ แล้วก็ทำปฏิกิริยาเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ ปัจจุบันนี้ทุกคนที่เกิดปัญหาก็คือในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะลองเปิดใจตัวนี้ดูค่ะว่าตัว รีนิว ตัวนี้เป็นนวัตกรรมนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบนะคะเชื่อค่ะว่ากินแล้วค่ะทุกคนก็จะมีอาการที่ดีขึ้น แล้วก็อย่างของตัวพึ่งเองเลยค่ะ ก็ตอนนี้เราไม่ได้กายภาพอีกต่อไป แล้วก็คิดว่าเราก็จะทานไปเรื่อยๆ อยากให้ทุกคนนะคะได้ลองทานแล้วก็จะได้สุขภาพดีขึ้น